สวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ โครงงานผักบุ้งแสนดีของเราใช้เวลาในการเรียนรู้เข้าสู่สัปดาห์ที่ 3 กันแล้วนะคะ ผักบุ้งของเด็กๆ เริ่มเจริญเติบโตสูงขึ้นมาให้เรามองเห็นอย่างชัดเจนแล้วใช่ไหมเอ่ย มีลำต้นที่สูงขึ้น มีใบเลี้ยงโผล่ออกมา2ใบ สีเขียวสดใสแล้วใช่ไหมคะ ก่อนที่เราจะไปทำใบงาน คุณครูขอทบทวนส่วนต่างๆของผักบุ้งอีกครั้งนะคะ ส่วนที่ 1 ราก ส่วนที่ 2 ลำต้น ส่วนที่ 3 ใบ ส่วนที่ 4 ดอก และส่วนที่ 5 ยอดของผักบุ้งค่ะ ต่อไปเรามาทำใบงานกันนะคะ ให้เด็กๆเขียนส่วนต่างๆของต้นผักบุ้งลงในช่องสี่เหลี่ยมให้ถูกต้องนะคะ จากนั้นระบายสีต้นผักบุ้งของเราให้สวยงามค่ะ ต่อไปให้เด็กๆหยิบเล่มบันทึกการปลูกผักบุ้งของเราขึ้นมานะคะ แล้วสังเกตต้นผักบุ้งของเรานะคะ ว่ามีความเปลี่ยนแปลงเจริญเติบโตอย่างไรบ้าง จากนั้นบันทึกครั้งที่ 3 โดยการวาดและระบายสีต้นผักบุ้งของเราให้สวยงามนะคะ เด็กๆทุกคนเก่งมากๆเลยค่ะ วันนี้หมดเวลาแล้วคุณครูขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ